สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ครูกุ้งมีแบบฝึกหัดทบทวนเรื่องของสระเออนะคะ มาฝากเด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเรียนเรื่องของสระเออผ่านไปแล้วนะคะ เด็กๆจำได้บ้างไหมคะว่าสระเออมีลักษณะเด่นลักษณะเฉพาะอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นคำที่มีตัวสะกดจะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดจะเป็นอย่างไรนะคะ หรือสระเออมันมีลักษณะเฉพาะแยกย่อยอะไรไปอีกบ้างนะคะ เด็กๆจำได้บ้างไหม ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันในวันนี้นะคะ เด็กๆมาดูนะคะว่าสระเออเป็นยังไงบ้างนะคะ สระเอออ่านว่าเออนะคะ สระเออเป็นสระผสมเสียงยาวประกอบด้วยสระเอ แล้วก็ตัวอหรือสระอนะคะ สระเออเขียนไว้ข้างหน้าและข้างหลังพยัญชนะต้น และคงรูปเมื่อไม่มีตัวสะกดนะคะ ลักษณะที่หนึ่งแล้วนะคะ สระเออถ้าไม่มีตัวสะกดจะเป็นสระคงรูปนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ เมื่อมีตัว เมื่อมีตัวสะกด ตัวอจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิ แต่ถ้าเป็นยอยักษ์สะกดอจะลดรูปหายไป ยกเว้นคำว่าเทอม และเทินนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆคะ คำที่ผสมด้วยสระเออนะคะครูกุ้งขอทบทวนให้เด็กๆฟังคร่าวๆว่า ถ้าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด จะยังคงสระคงรูปอยู่ก็คือสระเออ แต่ถ้าคำที่ผสมด้วยสระเออมันมีตัวสะกดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนอหนูงองู บอใบไม้สะกดนะคะ มันจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิ แต่ถ้ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดเมื่อไหร่นะคะ จะลดรูปออ่างแล้วก็หายไปเลยนะคะ จะปรากฏเพียงแค่ตัวยอยักษ์ และจะไม่มีรูปของสระอิมาแทนนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆดูนะคะ คำที่ผสมด้วยสระเออครูกุ้งมีตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคำที่ผสมด้วยสระเออถ้ามีพยัญชนะตัวอื่นสะกดนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนจากออ่าง เปลี่ยนจากตัวอมาใส่พยัญชนะตัวสะกด แล้วก็มาเป็นสระอิ อเป็นอิ ถ้าเป็นตัวสะกดตัวอื่น ยกเว้น คำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียว คำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ จะเปลี่ยนจากอเป็นยอ และไม่ปรากฏสระอิข้างบนนะคะ จะอตัวนี้จะไม่เปลี่ยนรูปเป็นอินะคะ อตัวนี้จะเปลี่ยนรูปเป็นยอนะคะ แล้วจะไม่ปรากฏรูปสระอิข้างบนนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้พยัญชนะตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นกอไก่ บอใบไม้นอหนูงองู ปอปลาสะกดดอเด็กสะกดก็ตามนะคะ จะมีรูปของสระอิ แต่ถ้าเมื่อไหร่คำที่ผสมด้วยสระเออ มียอยักษ์เป็นตัวสะกด จะลดรูปจากอเป็นยอนะคะ จะไม่มีสระอิด้านบนแล้วนะคะ ยกเว้นตัวยอยักษ์ตัวเดียวนะคะ ฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระเออที่มีตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เพราะครูกุ้งมั่นใจว่าเด็กๆทุกคนอ่านได้แล้วนะคะ พร้อมนะคะ เขิน เมิน เชิง เทิง เริง เพลิง เกิด เจิด เชิด เทิด เถิด เบิก เดิม เติม เงิน เพิง เพิ่ม เริ่ม เสริม เฉลิม เจริญ เผอิญ เพลิด เพลิน เคลิ้ม เป็นยังไงคะ คำที่ผสมด้วยสระเออที่มีตัวสะกดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนอหนูสะกด งองูสะกด ดอเด็กสะกด มอม้าสะกด หรือยอหญิงสะกด อะไรต่างๆนะคะ จะเปลี่ยนรูปจากอเป็นอินะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดกัน คำสระเออที่มีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆมาดู เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เพราะครูกุ้งมั่นใจว่าเด็กๆทุกคนอ่านได้แล้วนะคะ เอย เลย เคย เตย เย้ย เงย เนย เชย เกย เผย เมย เฉย เสย เปรย เขย เป็นยังไงคะ คำที่ผสมด้วยสระเออนะคะ ที่มีตัวยอยักษ์สะกด เห็นไหมคะ ไม่ปรากฏรูปอ และก็ไม่ปรากฏรูปของสระอิด้วย จะมีเพียงแค่ตัวยอยักษ์สะกดเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ ที่มีรูปลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพยัญชนะตัวอื่นเป็นตัวสะกด ก็จะปรากฏรูปอิแทนอนะคะ เหมือนพยัญชนะตัวอื่นๆเลย ยกเว้นยอยักษ์เพียงแค่ตัวเดียว เด็กๆมาดูนะคะคำชี้แจงดูภาพแล้วเขียนคำนะคะครูกุ้งนำมาทบทวนให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆไม่ต้องทำลงในสมุดนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างคำนี้นะคะ รูปประตูเปิดอยู่นะคะ เราก็เขียนคำว่าเปิดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องมาดูรูปภาพที่ครูกุ้งกำหนดที่กำหนดมาให้นะคะ แล้วก็เขียนคำแต่คำที่เด็กๆจะต้องเขียนลงไปนะคะ จะต้องเป็นคำที่ผสมด้วยสระเออ จะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ลองดูนะคะ อย่างเช่นคำแรกอันนี้มันคืออะไร ที่เราใช้ทาขนมปังมันคืออะไรคะ มันคือ มันคืออะไรคะ เด็กๆบางคนอาจจะดูไม่ชัดเจนนะคะ มันคือเนยนะคะ เพราะมันสีเหลืองๆ มันคือเนยนั่นเอง นอเอยอ เนย หมายความว่าคำว่าเนยเป็นคำที่ผสมด้วยสระเออ ที่มีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นอจะหายไป จะปรากฏเพียงแค่ยอตัวเดียวนะคะ และจะไม่ปรากฏรูปสระอิด้วยนะคะ ต่อมารูปภาพที่สอง รูปภาพอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ใครรู้จัก เขาเรียกว่าอะไรคะ ระเบิดนะคะ ระเบิดนะคะ เป็นอันตรายนะ ถ้าเด็กๆเห็นเด็กๆห้ามไปเล่นนะคะ ให้เด็กๆแจ้งผู้ใหญ่เลย ถ้าเด็กๆเห็นไปพบเจอที่ไหนนะคะ หรือเด็กๆอาจจะไปซื้อมานะคะ ห้ามมาจุดเล่นนะ มันเป็นอันตรายมากนะคะ คำว่าระเบิด คำว่าระผสมด้วยสระอะ คำว่าเบิดเป็นคำที่ผสมด้วยสระเออ ที่มีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกด ก็อก็เลยเปลี่ยนรูปเป็นอินั่นเองนะคะ ต่อมารูปภาพที่สาม ตัวการ์ตูนตัวนี้กำลังทำอะไรอยู่ เด็กๆดูดีๆ ตัวการ์ตูนตัวนี้กำลังทำอะไร กำลังก้าวขาทำอะไรอยู่ กำลังเดินนั่นเองนะคะ ดอเออนอ เดิน มีนอหนูเป็นตัวสะกด ก็เปลี่ยนรูปจากอเป็นอินะคะ ต่อมารูปภาพนี้ ถุงเหลือง สีเหลืองๆนะคะ โอ้โห อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ รูปภาพนี้คือคำว่า ถุงเงินนะคะ เงินเป็นคำที่ผสมด้วยสระเออที่มีตัวนอหนูเป็นตัวสะกด ก็เลยเปลี่ยนรูปจากอเป็นอินั่นเอง ต่อมา อันนี้ใบนี้บางคนรู้จักบางคนไม่รู้จักนะคะ ใบนี้จะมีกลิ่นหอมๆ โดยส่วนใหญ่แล้วเขานำมาทำเป็น ไปเป็นส่วนประกอบของขนมนะคะทำให้มีกลิ่นหอมและทำให้มีสีเขียว เรียกว่าใบเตยนะคะ ใบเตยใช่ไหม มาดูนะคะ ใบเตยคำว่าเตยเป็นคำที่ผสมด้วยสระเออนะคะ ที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นรูปตัวอจะหายไป และมียอมาแทนที่นั่นเองนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะ ถ้ามีพยัญชนะตัวอื่นเป็นตัวสะกด จะมีรูปของสระอิอยู่ด้านบน แต่ถ้ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ จะไม่ปรากฏรูปของสระอิด้านบนพยัญชนะต้นนะคะ อิจะหายไป อจะหายไปนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ แบบฝึกหัดนี้ เขียนแจกลูกคำผสมคำแล้วฝึกอ่านนะคะ เขาให้ดูตัวอย่างนะคะ เขาให้คำมาคำว่าเบิกนะคะ แล้วให้เด็กๆแจกลูกคำ แจกลูกคำแจกยังไงนะคะ ก็คือเราดูว่าในคำของเราที่เรา ที่เขาให้แจกเนี่ย มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ องค์ประกอบเวลาเราแจกลูกคำเราก็ต้องเริ่มดูจากพยัญชนะต้น แล้วก็สระแล้วก็ตัวสะกดนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ บ เอ ก เบิกนะคะ ต่อมาเด็กๆดูข้อที่หนึ่ง เขาให้คำว่าเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งให้คำว่าเลย เราจะแจกลูกคำยังไงคะ ลอ เออ ยอ เลย ถูกต้องไหม มาดูกัน นะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อมาข้อที่สอง แจกลูกคำยังไงเอ่ย คำว่าเกิด นะคะ ก เออ ดอ เกิด เพราะสระอิตัวนี้เป็นสระเออ นะคะ สระอิตัวนี้เป็นสระเออนะคะ เพราะมีดอเด็กเป็นตัวสะกด สระเออก็เปลี่ยนรูปจากอเป็นอินั่นเองนะคะ ลองดูสิ กอเออดอเกิดนะคะต่อมาข้อที่สามคำว่าเนิน นอเออนอเนินถูกต้องไหมคะ นอเออนอเนิน ต่อไปข้อที่สี่คำว่าเมินนะคะ คำว่าเมินมอเออนอเมินนะคะ มอเออนอเมินถูกต้องไหมเอ่ยมาดูกัน อ่ะถูกต้อง ต่อไปข้อที่ห้า คำว่าเขย นะคะ คำว่าเขย ขอ เอยอเขยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเห็นไหมคะจะไม่ปรากฏรูปของสระอิแล้วนะคะ อ่ะถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือคำที่ผสมด้วยสระเออ ทั้งคำที่มีพยัญชนะตัวอื่นที่เป็นตัวสะกดและคำที่มีพยัญชนะ ยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนรูปการลดรูปของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ต่อมานะคะ ในแบบฝึกหัดนี้เขาให้ คำที่เป็นแจกลูกคำมาเขาแจกลูกคำมาให้เราโดยให้เราเขียนเป็นคำที่ถูกต้องคอยดูซิว่าแจกลูกคำแบบนี้เราจะเขียนคำว่าอะไรนะคะอย่างเช่นดูตัวอย่างก่อนแจกลูกผสมคำนะคะขอเอยอ เขยดอเออมอเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆมาดูนะคะข้อที่หนึ่ง ขอเออนอเขินเราจะเขียนยังไง อันนี้ตัวนอหนูเป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นจะต้องปรากฏรูปของสระ อิด้วยขอเออนอเขิน นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ตอเออมอเติม มีมอม้าเป็นตัวสะกดก็จะต้องปรากฏรูปของสระอิด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาข้อที่สาม พอเอองอเพิง เพิงนะคะพอเอองอเพิง ต่อมาข้อที่สี่ชอเอยอเชย ในข้อที่สี่เป็นคำที่มีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้น จะปรากฏรูปสระอิหรือเปล่านะคะ ปรากฏไหมคะ ถ้ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดจะไม่ปรากฏรูปสระอินะคะ ตัวอจะหายไป และก็จะมีตัวยอมาแทนที่อนะคะ จะไม่เปลี่ยนรูปเป็นอินะคะ ต่อมาข้อที่ห้า กเอยอ เกย เห็นไหมคะ ยอยักษ์เป็นตัวสะกดอีกแล้วนะคะ จะปรากฏรูปสระอิหรือเปล่า มาดูกัน ไม่ปรากฏรูปสระอินะคะ เพราะมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูกุ้งไม่มีการบ้านให้เด็กๆนะคะ เด็กๆไม่ต้องทำการบ้านลงในสมุดนะคะสองคลิปแล้ว ของคลิปเมื่อวานก็ไม่มีการบ้าน คลิปวันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะคะ ครูกุ้งอยากให้เด็กๆฝึกอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน ไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็ตาม วิชาภาษาไทยสังคมพุทธศาสนาประวัติศาสตร์ พละสุขะพละนาฏศิลป์ให้เด็กๆไปอ่านหนังสือฝึกอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ เด็กๆจะได้มีความรู้สะสม เด็กๆอย่าลืมนะคะครูกุ้งแนะนำโครงการให้เด็กๆลองฝึกทำดูคือการอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนั่นเอง อ่านหนังสือสะสมอ่านหนังสือหยอดกระปุก อ่านทุกวันทุกวันทุกวัน เด็กๆก็จะมีความรู้สะสมเยอะมาก อ่านมากรู้มาก อ่านน้อยรู้น้อยนะคะ สำหรับวันนี้ครูกุ้งต้องไปแล้ว ฝากให้เด็กๆอ่านหนังสือแล้วก็ท่องคำศัพท์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ